วันนี้วันที่สองเมษายนท่านผู้ชมนะฮะไปดูข่าวด่วนนิดนึงสำหรับอัปเดตคดีคุณแตงโมล่าสุดตำรวจแจ้งข้อหาเพิ่มนะฮะสองข้อหากับคุณปอตนุพัฒน์แล้วก็คุณโรเบิร์ตไพบูลย์ในเรื่องของการให้การเท็จแล้วก็ทำลายหลักฐานผู้กำกับสภ.เมืองนนท์เปิดเผยว่าวันนี้ปอและโรเบิร์ตเนี่ยก็มารายงานตัวตามนัดหมายตามปกติและพนักงานสอบสวนเนี่ยได้สอบปากคำเพิ่มเติมและได้แจ้งข้อกล่าวหากับทั้งสองคนเพิ่มอีกสองข้อหาคนละสองข้อหานะทุกผู้ชมนะเรื่องของการให้การเท็จข้อหาทำลายพยานหลักฐานประมาณนี้ข้อหาให้การเท็จก็คือเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์ที่ดื่มไปเนี่ยเขาบอกเขาแจ้งมาว่าแค่สามขวดแต่ตำรวจบอกมีพยานหลักฐานเนี่ยดื่มไปมากกว่านั้นดื่มไปมากกว่านั้นแต่ไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าดื่มไปปริมาณเท่าไหร่ให้มันอยู่ในสำนวนคดีไปก่อนส่วนข้อหาทำลายพยานหลักฐานเนี่ยก็คือการร่วมกันทิ้งขวดไวน์แก้วไวน์ต่างๆนั่นคือข้อหาทำลายพยานหลักฐานนอกจากนี้เนี่ยตำรวจยังได้มีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขนะในการที่จะมารายงานตัวของปอและโรเบิร์ตเนี่ยจากที่รายงานตัวทุกๆห้าวันแต่ตอนนี้สึกแล้วสึกแล้วแล้วก็อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงก็ให้มารายงานตัวทุกๆเจ็ดวันแล้วกันประมาณนั้นรายงานตัวครั้งต่อไปวันที่เก้าเมษายนและอัปเดตล่าสุดของล่าสุดในขณะนี้ศาลออกหมายจับคุณแซนนะวิสาพัฒน์ท่านผู้ชมนะก็คือหนึ่งในบนเรือนั่นแหละห้าคนบนเรือก็เป็นผู้ต้องหาที่สามในข้อหาของกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิตท่านผู้ชมนะก็ถึงแก่ความตายนั่นแหละพูดง่ายๆเป็นผู้ต้องหาที่สามท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นจะต้องติดตามดูว่า เรือกระติกเรือจ๊อบจะโดนข้อหาไปด้วยหรือไม่ประมาณนี้แต่จริงๆผมว่าคงจะมีเซอร์ไพรส์อะไรอีกหลายๆอย่างนะสำหรับคดีนี้ต้องรอติดตามดูแต่ล่าสุดยืนยันนะฮะว่าคุณแซนวิสาพัฒน์ถูกออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อยในข้อหากระทำการโดยประมาทให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ขอบคุณครับ